และข้ามฟรีนะครับไก่อ่อนนุชกับแปะศรีนครินทร์นะครับ หัวจิตหัวใจนะครับ ตัวข้ามนะอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้ได้ตัวคุมนะครับ2-0แล้วครับเกมเสิร์ฟของเจ้าแมนนะครับแมนดีแม็กดูครับยูนไทยประกันโอ้ไหลสวยครับ ออกเองนะครับเอาได้ ดูครับ ความกดดันกับประสบการณ์ครับต้องอยู่ฝั่งโน้นนะครับตัวทำนะครับ
3-2พี่ลองไป200
ก็ตั้งเกมได้ก็ ลูกหนักลูกแรงก็มีครับฝั่งนี้ เอาครับแปะเปิดไม่ออกครับดู เอาครับไก่เปิดได้ครับดูครับแมนเอามาครับ เอาครับปั้นเกมได้ครับตัวยก เอาครับอยู่ที่ตัวยกนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับมีดีคนละอย่างครับก็ลงปะทะกันได้นะครับ รอลมแป๊บหนึ่งนะครับลมแรงนิดนึงครับ
พอได้เปรียบแล้วเล่นฝั่งนี้ 2,000 นะ
0-3ครับ เกมเสิร์ฟยูนไทยประกันโอ้โหครับไก่อ่อนนุชครับลากเข้ามาครับ หมองแก้มาครับดูยูนงัดขึ้นไปโอ้สวยครับตรงนี้ ครับแต้มแรกมาแล้วครับ1-3ครับ ยูน เอาครับไก่เปิดดูยกได้ไหมแมน แกไม่ข้าม เอาครับ2-3ตัดยอดดีครับ เอาครับดูแมนยกได้ไหมเอาครับได้อยู่ครับตรงนี้ เอาเตะติดเน็ตครับ3เท่ากันครับว่าได้เร็วมากครับแต้ม
ก็ไปเล่นเนาะ เล่นแล้วก็พากันเล่น ผมก็อุตส่าห์ดึงไม่รอราคา ไม่เล่นไปแสน
3เท่ากันครับยูนไทยประกัน ไล่ซ้ายครับออกข้าง ครับแมนดีแม็กครับเสิร์ฟมาครับดูครับ ยูนยกกลับหลังไป ล้นนะครับเอาครับไก่มนุษย์เปิดมั่นใจตัวยก
เอาดิเอาดิ5-4เอาดิใครต่อ5-4มาดิ
ได้แต้มครับ4-3ครับ แมนดี้แม็กตัดหน้าซ้ายครับแปะเปิดดูครับยูนยกกลับหลังครับ ออกนะครับ ยกไม่เข้าครับลูกนี้5-3นะครับ โยงหลังครับ ดูเปิดตรงนี้เปิดสวยยกดี โอ้ยดูครับ ทำเสียครับ
ถามมาแล้วไม่รู้คู่ไหนมันยาว เดี๋ยวดึกดึก มันดึกไปก็ไม่ไหวแล้วง่วงดึกดึกคนแก่ง่วงนอน
เอา6แต้มเปลี่ยนฝั่งครับ สวัสดีครับ6-3แมนไปที่ยูนะครับยังไงเซนิดนึง เตะได้ครับลูกนี้3-6ครับ ยูนทำประกันเจาะช่องกลางครับเอาครับไก่เล่นเอง
เดี๋ยวต่อ3-2
เปลี่ยนส่งครับ6-3
บ่ได้บักนี้มันหามันร่องบักนี้นะ
ห่างครับ
หาบอกโต
เกี่ยวได้ครับ
เสีย กรรมการ
ไหลมาใหม่ครับต้องวิ่งต้องวิ่ง
นี่ไงเสียนะ
โอ้ยกไม่เข้าครับ เกี่ยวได้ครับ
เอาทีมมาเลย โอ้ย เดี๋ยวพ่อได้วะ
นั่งอยู่ซื่อๆอย่าอยากกิน
3-2ไอ้แม่ลอง2,000ครับ บ่ได้บักนี้ให้มันลอง150
7-3ครับ ไปครับเปิดหัวครับแปะ
เกี่ยวทางนี้ไป
เรียนส่ง
เกี่ยวทางนี้ดีดี
3-7ครับ เอาเปิดยังไง เอาครับยูนเก็บได้ครับ ได้แต้มครับยูนกับแปะครับ
มาเอาเงินเสียมึงให้มันไปเท่าไหร่ เงินกูให้บ่ต่ำกว่า5,000กูมาหาลูก
4-7ครับยูนหยอด ไม่ข้าม พรุ่งนี้ตำบลบางแก้วกับฝนฟ้าคะนองนะครับ 7-4นะครับ แมนดีแม็กไล่ขวาไปครับ ยูนไทยประกันครับ โรยสวย เอาเกี่ยวได้ครับไก่ แก้ไปก่อนนะครับ เอาครับอีกทีหนึ่งครับยูนผ่อนเข้ามายังได้อยู่นะครับ หยอด
เล่นนะเล่นนะเล่นนะ ฟังกรรมการฟังกรรมการ
ไฟช็อต
สาบานไม่ได้ไฟช็อต
ใจบ้านนี้ลูกเขาเป็นแต้มไหม มันง่ายๆไหมถือเข้าเขาไปได้ไหม มันไม่ถือไปว่าตัว
หันหลังไงนักกีฬาหันหลังให้กรรมการ
ถ้าลงมาก็ต้องตัดสินกันเองเสียงลง
เนี่ย มันไม่ได้โดนแบบเบาๆมันโดนแบบ
ตามสายตาแล้วเขา เบื้องต้นเดียว เพราะว่าเตะน้อยต้องเตะเยอะๆ
4-7ครับ มาที่ไก่อนุชเอาครับลากเอง หยอด เก็บได้ครับเอาครับแมนดันขึ้นไป แก้ครับ ออกนะครับ ได้แต้มครับ
ไหลไหลไหล
โอ้นี่
เตะลีเขาเตะน้อง
5-7ครับ
เตะน้องเขา
ยูนไทยประกันครับ
คู่นะ
ไล่ขวามา
นี่เราเป็นเสือเราเลย
โอ้ยเห็นเลยอ้วนนั่นน่ะ พี่พงษ์
แต่ฝั่งนู้นมันเหมือนดูดีกว่าแต่มันไม่ดี เตะหนักเตะหนักมันขึ้นมาเลย
7-5ครับ ยังไง
ล้ม
เปลี่ยนเอาใหม่ครับเบรกเกมก่อนนะครับ เอาเซิร์ฟใหม่ครับ7-5ไล่ไปที่แป๊ะครับเปิดไม่ออกครับ
เป็นไง
แปะข้ามไปก่อน เอาครับยูนดันเข้าไหม เอาครับติดหลังเท้า ยังเกี่ยวได้ครับเอาครับดูแมน เตะฉี่ครับ ยกต่ำครับ แต่ว่าได้แต้มครับ แมนกับไก่ครับ
ชักยังกระดอกกระเดียเนี่ย เต็มกระออกขึ้นโตแล้วหัน
8-5ครับ ตัดหน้าขวาครับ ยูนป้อนเข้ามาครับ ล้นนะครับ โอ้แมนยกห่างนิดนึง หยอดครับ
เอาก็ได้แต้มคือเอาตัวหำ
ได้แต้ม
แต่เขาที่เตะบ่ยัดเท่
9-5โอ้โหลูกนี้ครับเช็คผิดนะครับ
โอ้ย ตะกร้อออกไหนครับ
10-5
ตะกร้อออกไหนครับ
เอาไก่เอามือน้ำไปเก็บก่อนไม่ต้องลุ้นขนาดนั้น เวทแค่นี้ต้องลุ้นขนาดนี้
ไอ้ตีมอีลงเงินให้ ลงเงินให้นั่น
เรื่องยกกับกูอีก
แมนสบายสุดแล้วนะเหลี่ยมเนี้ย
โคตรสบายอ่ะ
เดี๋ยวผมนี่แหละ
10-5เอาพลิกเน็ตไปครับแปะเปิดครับดูยูน มา โอ้โห
ไม่โดนเหรอ
เก็บไม่ได้ครับเปลี่ยนทรงครับ เอาครับแปะไปเสิร์ฟบ้างครับ5-10ครึ่งหนึ่ง ยังไม่ยอมตัดซ้ายแมนครับเอาอุ้ย หลังเท้าเทพครับ
คาซีเราเจ้าเปิดก็ไว้ลูกเดียว
6-10สายอีกครับแมน อ้าวครับล้นอีกแล้วครับ
ได้แต้มแล้ว ได้แต้มแล้ว
แปรไปให้แต้มฝั่งนู้นอีกยัดแค่
ได้แต้มแล้ว
โอ้กรรมการตัดสินก็ดูเลยครับ แปรบ้าเลยแปรหลังเท้าเฉยๆครับ แปรแบบนี้
มันแปรนิดเดียวเองแต่มันหลังเท้าเยอะกว่า แปรนิดเดียวแปรนิดเดียว
7-10
ล้ม แปรนิดเดียว เหมือนได้เก่งอะ ไอ้เก่งแปรไป ไอ้เก่งชัดเจนแปร เก่งชัดเจนแปร แกขา แปร ขาแล้วแปร
7-10โอ้ดูครับเสิร์ฟไม่ให้เล่นเลยครับ เปลี่ยนทรงครับ
เสือไปไหนจ๊ะ
เตรงนี้ไม่เทียบดี
10-7ครับไก่อนุชเสิร์ฟว่า
เสิร์ฟมาทางนี้ได้สองแต้ม
แปะแปะ มึงเห็นสีแดงๆป่ะสีแดงอ่ะ
7-10ครับ
เอ้ย ยกหน่อย
ยกได้ครับ
โอ้โหยกดีเลยยกเอ้ยยกดีเลย
อะไรรู้จักเสื้อแดงๆยัง
รู้จักแมนหรือยังรู้จักแมนหรือยังรู้จักแมนหรือยังนี่
คู่นี้เลย
มาดิคู่นี้มาดิรีบๆมาหน่อยนี่
หัวแปะ สู้ไหมหัวแปะ
10-7เอาละครับ ยุ่นหลายสวย
ไม่โดนนิดเดียวเอง นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร นิดเดียวมัน
แสนแสน
นิดเดียวเองไม่เป็นไร
พ่อข้ามาพ่อข้า
ลงมาเลยกันไหมนิดเดียว
ฮะ
7-10พี่แสนมาดิ
เจ้าก็พ่อข้าข่อยก็
ไล่ซ้ายดูครับแมนดีแม็ก
กินง่ายเลยยังดีเร็ว
ยกได้เฉยครับ
ได้ลง
เฮ้ยซ้ายไม่ลงนะ
10-7ครับ ช่องกลางครับเอาครับยูน
กินเขาอยู่กับแฟนสาวอยู่คนน่ะ
ดูครับไม่ยอมเตะครับ
สาวนั้นถามหามึง
โอ้ขึ้นแท่นเลยครับ
สาวจุ๋มถามหาอยู่มามาเขามาอีก
เล่นลูกยากครับดูครับ
มาแม่มาแม่ตาแสนมาเลยมาแม่
ยกไม่เข้า
สองสองนี่เฮาพวกสวนนี่ มาแม่
แต้มเดียวเกมครับ
เฮากับสวนเฮากับดงอะไรนี่มา
11-7
นี่มันค่าแท็กซี่พ่อจะโอนไปให้
ไหลเข้าไปมาทีนี้ย้ายมาฝั่งนี้เลยครับ
กันย่านครับ
แมนดี้แม็กยกสวยเลยครับ
เฮากับดงเนี่ย
แล้วก็เกมนะครับ12-7แต้มครับ
ฮะ เออส่งเบอร์ชี้มา